สวัสดีครับชุดนี้เป็นชุดคันเร่งเท้านะครับมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์คันเร่งเท้านะครับ สี่สิบแปด โวลต์คันเร่งเท้าตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์และ controller นะครับ control ในการต่อ เร่งมอเตอร์นะครับเพราะว่ามอเตอร์เป็นสามสายแต่ว่าเราใช้แบตเตอรี่มันมีสองสายนะครับตัวนี้เรียกว่ามอเตอร์ brushless เกียร์ทดรอบนะครับห้าร้อยถึงหกร้อยห้าสิบรอบนะครับ โดยประมาณนะครับในการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับไฟนะครับที่ จ่ายให้นะครับเราจะจ่ายไฟเข้าไปที่สองเส้นนี้นะครับเป็นไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์แล้วก็ เส้นนี้จะเป็นตัวสวิตช์กุญแจนะครับเปิดกุญแจสีส้มนะครับเปิดกุญแจ ต่อกันนะครับสายไฟชุดที่ต่อเข้ามานะครับควรจะใส่เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์หรือตัวตัดไฟ อยู่ประมาณห้าสิบแอมป์นะครับหรือในแคตตาล็อกเข้าไปดูในเว็บนะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตัว สายต่อก็จะเป็นต่อแบบนี้นะครับสามสายสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินนะครับต่อตามสีเลยนะครับเพื่อจะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวต่อ ใช้ connector ในการต่อนะครับ เป็นแบบขันน็อต กันความถี่ด้วยนะครับ แล้วก็สายที่จะต่อพอต่อตัวนั้นเสร็จเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับเป็นตัว วัดสัญญาณทาง Hall sensor ของมอเตอร์นะครับมาเข้ากล่องนะครับเพื่อให้กล่องจ่ายไฟไปตามสีนะครับ เพื่อให้เกิดความเร็วที่เสถียรนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวคันเร่งนะครับคันเร่งก็จะต่อกับสายคันเร่งนะครับ สายคันเร่งนี้นะครับเราก็เอามาเสียบกัน ต่ออันนี้เราต่อให้ดูนะครับเวลาเราใช้งานจริงเราอาจจะต้องต่อสายให้ยาวขึ้นนะครับ คันเร่งตัวนี้นะครับเร่ง เร่งโดยการใช้เท้าเหยียบนะครับตัวนี้เราก็ไว้ในคอนโซลหน้าหรือว่าไว้ด้านหน้านะครับในการใช้เท้าเหยียบ เหยียบ เพื่อให้มอเตอร์หมุนนะครับ แล้วก็จะมีสายที่จะใช้อีก สองเส้นอีกสอง สองปลั๊กนะครับก็คือตัวนี้เป็นเบรกนะครับเบรกถ้าเราใช้กับมือเบรกเราใช้เป็นคันเร่งมือเราก็ใช้มือเบรกนะครับส่วนอันนี้ ถ้าเรามาใช้กับคันเร่งเท้าแบบนี้นะครับเราก็ใช้เท้าเบรกนะครับเวลาเราเหยียบเบรกเราก็เอาสวิตช์ไปใส่ไว้ที่เบรกด้วยเบรกดิสเบรกหรือเป็นดัมเบรกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาเราเหยียบเบรก เราก็สวิตช์ใส่ไว้เพื่อให้เขาต่อสายสี เทากับดำนะครับ คือถ้าเราเร่งอยู่นะครับ เทาดำต่อกันเมื่อไหร่นะครับมอเตอร์จะหยุดทำงานทันทีนะครับ ก็ในชุดนี้นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับ มีตัวมอเตอร์หนึ่งตัวนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ มี controller อีกหนึ่งตัว นะครับ controller ตัวนี้นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งชุด แล้วก็มีคันเร่งเท้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วเราก็แถมตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ เราจะแถมให้สำหรับซื้อเป็นชุดนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชุดนี้ หนึ่งพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งจุดสาม แรงม้า ห้าร้อย ถึงหกร้อย รอบนะครับ